สวัสดีค่ะ วันนี้เจอเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของคันนี้เลยรถเข้าใหม่ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ กับ โตโยต้าวีออส หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับค่าตัวเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กับ หนึ่งจุดห้า มิตรปี ยี่สิบสอง เลย สีเทาเงินสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะได้รถสวยเกรด เอ ราคามาตรฐานไปใช้งานแน่นอนนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ทั่วไทยด้วย แล้วจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ อยากมีรถสวยๆไปขับนะคะ หรือนะคะ อย่ามัวแต่มองบอกเลยว่ารถติดจองแน่นอนนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ เรามีบริการซื้อขายกันทั่วประเทศไทยเลย แล้วจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ อยากมีรถสวยๆไปขับนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสีเทาเงิน สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ คันนี้นะ เป็นสีที่ฮิตตลอดกาลเลยนะคะ ไม่สกปรกเลยลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนะคะ ดูแลรักษาสีนะคะ ความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วคันนี้เป็นตัวมิดด้วยนะคะ ออปชั่นของเขาก็ครบนะคะ คันนี้ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างเลยนะคะ ดวงไฟใสกริ้งไม่มีคราบเหลืองเลยลูกค้า ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ สวยๆนะคะ ไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้นะคะ แล้วได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวโลโก้ก็อยู่ตรงกลางเลย ช่องระบายลมต่างๆนะคะ ดีไซน์มาได้ดูสวยงามเลยนะคะ ให้ดูเลยเราไม่ชนมาแน่นอนนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าได้รถสวยเกรด เอ แบบนี้ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะ มาดูในส่วนของยางนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆแบบนี้เลยลูกค้านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของกระจกรถนะคะ บอกเลยว่ากระจกแท้ทุกบานนะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ ไปรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ มาพร้อมกล้องหลังนะคะ ติดตั้งมาให้นะคะ ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆคันกันไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในห้องเครื่องนะคะ และก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และก็ได้หน้าจอสัมผัสนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูรูปภาพภายในคันนี้นะคะ ก็สามารถทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูที่คันถัดมากันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ โตโยต้าวีออส หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดห้า มิตรเช่นเดียวกันนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นของเขาก็ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดวงไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างนะคะ มีไฟ daylight คาดนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพสวยๆนะคะ ช่องระบายลมต่างๆนะคะ ก็เป็นสีดำเลยนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ ใครอยากได้สีขาวคันนี้ ลูกค้าจัดสีขาวคันนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสีเดิมๆทั้งคันนะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อมยางปีใหม่เลยทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ได้กระจกเททุกบานนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กระจกเททุกบานเลย มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆคันเลยนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างยังใช้งานปกติ มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอสัมผัสอย่างดีเลย สภาพตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ บอกเลยว่านี่น้องเปรี้ยวไม่ได้เอากุญแจมานะคะ เป็นแบบล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ
มาต่อกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของ วีออส นะคะ จัดมาให้ลูกค้าเลือกถึง สาม สีเลยนะคะ มีทั้งสีขาวนะคะ สีเทาเงิน สีดำนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ที่นำเข้ามาก็จะเป็น โตโยต้า วีออส หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง โฉมหน้าเดียวกันเลยนะคะ ใครชอบคันไหนจัดคันนั้นอยากผ่อนถูก หรืออยากได้ปีใหม่นะคะ แต่ออปชั่นเหมือนกันเลย โฉมหน้าเดียวกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็น โตโยต้า วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันสิบเก้า คันนี้วิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สีขาวสวยเดิมโรงงานนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์คาดด้วยไฟ daylight นะคะ มาพร้อมยางปีใหม่เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเป็นยางของมิชลินอย่างดีนะคะ ล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ในส่วนของมือจับนะ คันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยลูกค้านะคะ แล้วภายในนะคะ ตั้งแต่ขอบประตูเลยเราเน้นหัวน็อตเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ หัวน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตั้งแต่แถบประตูเลยมาพร้อมสีดำตัดกับสีพิงโกนะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบข้างเดียวนะคะ เพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสี pink gold นะคะคันนี้หน้าจอ touch screen หน้าจอสัมผัสอย่างดีเลยแอร์ออโต้นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดาแบบระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ และสภาพตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเลยนะคะ เน้นเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ เน้นโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้ลูกค้าด้วย มี warranty หลังการขายให้นะคะ รถของเราเป็นรถเกรด เอ นะคะ รับประกันเลยไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมา และไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ กว้างขวางมากนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ สาย belt ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ สภาพตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเบาะหนังสีดำเลยพี่ๆนะคะ ในส่วนของบั้นท้ายนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ในส่วนของบั้นท้ายคันนี้ ต้องบอกเลยว่าล้อสแปร์นะคะ อะไหล่ต่างๆ เรามีมาให้ครบชุด ได้กล้องมองหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าจะได้กล้องมองหลังนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นภายในกว้างขวางมากๆนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะล้อสแปร์ยางอะไหล่นะคะ เป็นยางเป็นล้อสแปร์ใหม่เลยนะคะ มีมาให้ครบเลยคันนี้ปี สองพันสิบเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สิบเก้า ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ได้เซ็นเซอร์หลังสองตำแหน่ง นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึงสองตำแหน่ง แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ ไฟเบรกไฟท้ายดวงโตๆใช้งานได้ปกตินะคะ สีเดิมๆทั้งคัน มาพร้อมยางปีใหม่เลยทั้งสี่เส้น นะคะ ล้อแม็กเดิมๆโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ ด้านในตั้งแต่แถบประตูนะคะ มาพร้อมสีดำตัดกับสีพิงโกเช่นเดียวกันนะคะ สภาพตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำติดตั้งคาร์ซีทได้สาย belt ต่างๆมีมาให้นะคะฝ้าเพดานรอยราวรอยเจิมไม่มีนะคะ เน้นเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ หัวน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็มาพร้อมคอนโซลด้านในนะคะ เป็นสี pink gold ตัดกับสีดำคันนี้นะวิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ แบบข้างเดียวเพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้ หน้าจอทัชสกรีน หน้าจอสัมผัส กล้องมองหลังมีมาให้นะคะ มาพร้อมระบบเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเลย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง สีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะคะ คันสีเทาเงินเหมือนที่น้องเปรี้ยวให้ดูไปต้นคลิปเลยนะคะ แล้วมีสีดำด้วยนะคะ แล้วเดือนนี้นะน้องเปรี้ยวมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณลูกค้ามากมายเลยนะคะ จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครที่ชื่นชอบรถนะพี่จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรัก เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้คุณลูกค้านะคะ หมุนกงล้อนะคะ ลุ้นส่วนลดกันมูลค่า แปดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ หมุน หมุนกงล้อนะคะ ลุ้นส่วนลด ถึง แปดพัน บาทกันเลยทีเดียว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้งหรือ สองหมื่น กิโลด้วย แล้วมีบัตร เอส อาร์ ที นะคะ จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ เป็นรถสวยเกรด เอ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้ด้วย สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้า และยังไม่หมดเท่านั้นมีโปรอื่นๆอีกมากมายนะคะ เรามีบริการนะคะ อย่างที่บอกเลยว่า ส่งรถให้ทั่วไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ แล้วออกได้ทุกอาชีพขอเป็นอาชีพที่ไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะ มีแหล่งที่มารายได้ที่สามารถตรวจสอบได้จริง อ้างอิงได้จริงอันนี้ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างทั่วไปข้าราชการเกษตรกรเจ้าของธุรกิจนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยแล้วเอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เรามีสาขาที่น้องเปรี้ยวยืนนะคะ สาขาสี่แยกตาปานในเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงจะเข้ามาดูรถก็สามารถ walk in เข้ามาได้ แล้วก็มีสาขาสนามบินสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ แล้วก็มีสาขาสำนักงานใหญ่เลยอยู่ที่กรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะคะ ใครที่อยู่โซนภาคกลางหรือละแวกใกล้เคียงก็สามารถเข้าไปดูรถได้นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายในส่วนของรถเก๋งนะคะ มีตั้งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จนถึงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เลยนะคะ มีทั้ง Honda มีทั้ง Toyota เลยนะคะ มีให้เลือกมากมาย รวมไปถึงรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีนะพี่ๆ แล้วรถกระบะแคบสี่ประตูนะคะ กระบะแคบยกสูงก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถตู้นะคะ ตอนนี้ที่เติมสต็อกเข้ามา ก็จะมีในส่วนของรถตู้หน้าสั้น รถตู้หน้ายาว เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้า เบาะหนัง แต่ง วี ไอ พี ทั้งคันก็มีนะคะ ใครที่อยากได้ไปวิ่งรับส่งนักเรียนวิ่งนักท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าจัดมาให้แล้วนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมรองรับพร้อมบริการลูกค้าเลย และที่สำคัญเรามีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองด้วย หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้ในส่วนของรถตอนเดียวนะคะ ไว้สร้างเงินล้าน เราก็มีนะลูกค้านะ มีทั้งตอนเดียวตู้ทึบ ดีแม็กโตโยต้าตู้ใส่ให้ใหม่แกะกล่องเลย ความสูงของตู้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสิบ ความสูงมาตรฐานเลยนะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือว่าจะเป็นรถตู้ห้องเย็นนะคะ ความสูงเมตรแปดเมตรเก้ารถคอกเพลาลอยนะคะ ก็มีเสริมช่วงล่างมาให้แล้ว แหนบสาเหล็กตรงเตสกีโช้คไฟคู่ พร้อมวิ่งงานได้เลย พร้อมบรรทุกหนัก ห้า ตันนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถตอนเดียวนะคะ รถรุ่นอื่นๆนะคะ อยากได้สเปคไหนก็แจ้งน้องเปรี้ยวได้เลย ลูกค้าสามารถนะคะ ทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ พูดคุยกับน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะคะ น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ อยากมีรถสวยๆไปขับให้คิดถึงน้องเปรี้ยวนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ